น้องโมเมครับเชิญได้ครับ ชิ้นที่สองนะครับน้องไดมอนด์ครับผม น้องน้ำเพชรนะครับ
จอดกันเป็นแถวแถวจอดกันเป็นแถวแถวมาแล้วแท็กซี่คันเก่าขอเล่าให้ผมสักจอกขอเล่าให้ผมสักจอกผมจะไปออก
ปรบมือกับน้องไดมอนด์นะครับที่สองครับเสร็จแล้วครับ
แต่มองสอง
น้ำเพชรที่สุดท้ายนะครับท่านแรกท่านแรกท่านแรกแหกหมานครับพี่น้องครับเสียงปรบมือกับท่านแรกด้วยนะครับแข็งแรงเหมือนช้างเด้อครับเด้อ
เอาเอาให้
ไปที่ไหนนะก็มีแต่คนรักคนหลงนะครับคนนิยมชมชอบนะทำมาค้าขึ้น
สี่คันไม่เจ็ด
ค้าขายร่ำรวย
ที่แห่งไม่
นะครับครอบครัวก็ขอให้มีครอบครัวที่อบอุ่นมีความสุขนะครับ
ก็คงทำเป็นตัวทอง แดงแดงทองเดือดร้อนแท็ก
ท่านที่สองลุกขึ้นได้ครับเสร็จแล้วครับ
ร้อนพัตตาคาร
ต่อเลยครับท่านที่สองเนาะ
ขับรถเข้าอู่เรียบร้อย
ถ้าจะขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวอีกก็คงจะไม่มีใครกล้าลงมานะเชิญ ท่านที่สองนี่ต่อเลยนะฮะ
แท็กซี่เพื่อน
ยืนรอก่อนเลยครับผมนะ
หาเงิน
อาจจะคิดว่าคงจะไม่มีใครกล้าลงมาแล้วนะครับ
ตาชื่นบาน
โอเคครับยืนรอหน้าประตูฟุตบอลนะครับแป๊บนึงครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเก็บเองครับ
แต่ว่าถือว่าถึงเวลา
รอก่อนสักครู่หนึ่งนะครับผม
อีสานติดต่อรับจากอีสาน
ท่านสุดท้ายก็เสร็จเรียบร้อยครับเสียงปรบมือให้กับท่านสุดท้ายด้วยนะครับโชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดที่ไม่ผิดศีลธรรมก็ขอให้สมดังปรารถนานะครับ มารวยๆเฮงๆเด้อครับพี่เด้อนะครับโชคดีมีชัยรวยแล้วก็อย่าลืม กะละมังหายแล้วร้องไห้ตามกะละมังอยู่ เชือกต่อไปครับมาน้องคุณหลายคุณหลายมีอะไรอีกไหมลูก อยากโชว์อะไรโชว์อะไรไม่เอาเอาโชว์งวงอ่อนแล้วกัน เอวอ่อนไม่ได้โชว์โชว์งวงอ่อนงวงอ่อน เอองวงอ่อนมากเออ เออ ง่วงอ่อนง่วงอ่อนอ่อนจริงๆครับผม เล่นอยู่นี่ก็โอเคนะถ้าเล่นอยู่ในลานแสดงงานช้างนี่จะเล่นได้ไหมเนี่ย เอ้ย ไม่เข้านะครับคุณหลายฮะเรื่องต่อไปอาบน้ำมาหมาดๆใหม่ๆฮะ ไปเจอดินทรายที่เจ้าหน้าที่เรากองไว้ให้เลยก็เล่นเลยฮะ เอา สงกรานต์มง สักมงคล หนึ่ง สองยองยองถือ เย้ ขอโทษ ไม่เข้านะครับผม อ่าเชิญต่อไปครับมาแล้ว เห็นแล้วก็ท้องถึงอกถูกใจ ผู้ใดบริจาคแตงโม โอ้วันเกิด เอามาแล้วครับอยากอะไรเป็นไงลูกสามขาเอายังไงสามขาเอาเอาสับเท้าหลอกด้วยสับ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 แล้วก็ โยนครับโอ้โห ไม่เข้าครับผม อ่ะเรื่องต่อ อ่าถุงเงิน พร้อม เยี่ยมมากเลยลูกสาวของเรา ยอมเลยครับ ไง เรียบร้อยหายเมียไม่เจอ ครับชุดต่อไปครับน้องแสนคำครับ เอาไงวันนี้มีโอ้โหมี ป๋าติโถ ของขลังของดีครับผมทองคำครับโยนไกลกว่าเพื่อนเลยแน่นอนครับเที่ยวนี้โอ้ยทองคำ ทองคำครับ โอ้ยโดนเด้งๆแม่ ไม่เข้านะครับผมจะได้ฮะ อ่าพี่แปดทองคำไปแล้วครับผมสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับก่อนที่จะมาเตะฟุตบอลนะครับขอเด้าหน่อยจ้า อ้าว เรียบตัว เชื่อ เชื่อ เดือดังเดือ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 เออเออ สุดยอดครับแค่นี้ก็พอแล้วเสียงมือหน่อยครับท่านผู้ชมอ้าวเดาก็ได้พี่น้องเอ้ยมาสวนสวนและยิงลูกนี้ เกือบคือกันเด้อ ว่าเป็นธรรมดาไม่ใช่หมูหมูเด้อ บุญหลาย เฮ้ย โอ้ยังมาได้ครับเรียกสติมาได้ครับกลับมาแล้วครับ น้องบอพลอยครับผม น้องบอพลอยครับ พลอยพลอยพลอย จีลูกนี้เรียบร้อยเลย ขาหลังครับขาหลังเลยเดินโชว์เดินมา มาเชียร์ต่อไปนะครับน้องนำโชคครับคุณรัก ยิงลูกนี้โอ้โห โอ้วันนี้ผู้รักษาประตูคิดยังไงเนาะวันนี้ แสนคำ แสนคำ ไม่เข้านะครับผม โมเม พร้อม จะไปโมเม ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยฮะโอ้โห สองประตูน้ำเพชร น้ำเพชรมายิงสวนลูกนี้ไปแล้วยิงโอ้โหสวนเลยฮะ ครับ มาครับมาต้องมีไหวพริบต้องมีไหวพริบชิงเหลี่ยมกันครับชิงเหลี่ยมกันครับ เหลี่ยมใครเหลี่ยมมันยิงลูกนี้ครับโอ้โห เล่นทาง จะไป บิ๊กดอเอาหรือบิ๊กดอดินดออินฮะ เอา เออ ตรงกลางฮะ โอ้โห จะบวกขาใต้ขาเราตกไม่ได้ครับผมยิงลูกนี้โอ้โห ไปแล้วครับรับอิน เอาบิ๊กดอเอาอินเข้าเอาออก นะครับเลี้ยงป้อนอาหารน้องช้างนักแสดงของเราก็เรียนเชิญได้ตามสะดวกได้ตามอัธยาศัยได้เลยนะครับผมนะครับอาหารช้างยังมีขายจำหน่ายอยู่นะครับมัดละยี่สิบบาทนะครับ